การอยู่ไม่ใช่การหยุด แต่คือการไม่เร่ง หลายคนเข้าใจว่า ถ้าอยากอยู่กับปัจจุบัน ต้องหยุดคิด ต้องหยุดทำ หรือหยุดเคลื่อนไหว พอชีวิตยังเดิน งานยังมา และเรื่องยังเกิด ใจก็รู้สึกว่าตัวเองยังอยู่ไม่เป็น แต่ถ้าดูให้ลึก การอยู่ไม่ได้หมายถึงการหยุด มันหมายถึงการไม่เร่ง ไม่เร่งใจ ไม่เร่งชีวิต และไม่เร่งให้ทุกอย่างต้องเป็นอย่างที่คิด ชีวิตยังเคลื่อนไหวเหมือนเดิม แต่ใจไม่ถูกลาก พุทธแท้ไม่ได้แยกการอยู่ออกจากชีวิต แต่ชวนให้เห็นว่าใจสามารถอยู่ได้แม้ในขณะที่ทุกอย่างกำลังเคลื่อน ลองสังเกตดูตอนที่คุณกำลังทำอะไรบางอย่าง ถ้าใจรีบคิดถึงผล รีบคิดถึงปลายทาง หรือรีบอยากให้จบจะมีความตึงเกิดขึ้นทันที แต่ถ้างานเดียวกัน การกระทำเดียวกัน ใจไม่เร่ง แค่ทำไปตามจังหวะ ความรู้สึกจะต่างออกไปมาก ไม่หนัก ไม่อึดอัด และไม่ต้องฝืน การอยู่ในความหมายนี้ ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิต แค่เปลี่ยนจังหวะของใจ จากการรีบเป็นการรู้ จากการดันเป็นการอยู่ หลายคนกลัวว่าถ้าไม่เร่ง จะช้า จะตามไม่ทัน หรือจะเสียโอกาส แต่ความจริงคือ ใจที่ไม่เร่ง จะเห็นชัดกว่า เพราะไม่ถูกบดบังด้วยความกังวล พุทธแท้ไม่ได้ทำให้ใจเฉื่อย แต่ทำให้ใจไม่ตื่นตระหนก เมื่อไม่ตื่นตระหนก การตัดสินใจจะตรงกว่า ในข้อที่ 14 นี้ ไม่ต้องพยายามอยู่กับปัจจุบัน แค่ดูว่าตอนนี้ใจกำลังเร่งอะไรอยู่ เร่งให้เข้าใจ เร่งให้จบ หรือเร่งให้ดีขึ้น การเห็นจะทำให้การเร่งค่อยๆช้าลง ไม่ใช่เพราะห้าม แต่เพราะรู้แล้วว่าไม่จำเป็นต้องเร่ง เรายังอยู่กับข้อที่ 14 นี้ ยังไม่ต้องสรุป ยังไม่ต้องปิด แค่ฟังและดูใจไปพร้อมกัน ว่าในขณะนี้ ชีวิตกำลังเคลื่อนไหว และใจกำลังเร่งหรือกำลังอยู่กับการเคลื่อนไหวนั้นอย่างพอดีและไม่รีบ ถ้าคุณฟังต่อไป จะเริ่มเห็นว่าการเร่งไม่ได้มาจากงานที่เยอะ แต่มาจากใจที่กลัวว่าจะไม่ทัน กลัวพลาด กลัวช้า และกลัวว่าถ้าไม่รีบจะเสียบางอย่างไป ความกลัวนี้ไม่ดัง แต่ทำให้ใจเผลอเร่งตัวเองตลอดเวลา ลองสังเกตดู ตอนที่คุณกำลังทำเรื่องธรรมดา ถ้าใจแอบคิดว่าต้องเสร็จ ต้องทัน หรือต้องได้ผล แม้ร่างกายจะยังทำไหว ใจจะเริ่มล้า แต่ถ้าเรื่องเดียวกัน ใจไม่เร่ง แค่ทำไปตามจังหวะที่ทำได้ ความเหนื่อยจะลดลงมาก นี่แสดงให้เห็นว่า สิ่งที่ทำให้ล้าไม่ใช่การทำ แต่คือการเร่งใจ พุทธแท้ไม่ได้ห้ามการมีเป้าหมาย แต่สอนให้เห็นว่าเป้าหมายไม่จำเป็นต้องลากใจไปข้างหน้า คุณสามารถมีเป้าหมาย โดยที่ใจยังอยู่กับสิ่งที่ทำ ไม่ต้องวิ่งไปอยู่ที่ผลลัพธ์ ลองสังเกตดู ช่วงที่คุณทำอะไร แล้วไม่คิดถึงตอนจบ ไม่คิดถึงว่าจะดีหรือไม่ดี ในช่วงนั้นใจจะไม่สั่น เพราะมันไม่ได้วิ่งหนีจากปัจจุบัน การอยู่ในความหมายนี้จึงไม่ใช่การนิ่ง แต่มันคือการไม่หนี ไม่หนีสิ่งที่ทำ ไม่หนีความรู้สึก และไม่หนีจังหวะของชีวิต ในข้อที่ 14 นี้ ถ้าคุณเริ่มเห็นว่า ใจเร่งอยู่แทบตลอด ก็ไม่ต้องตกใจ แค่รู้ว่าตอนนี้ใจกำลังรีบ การรู้จะทำให้การรีบช้าลงเอง ไม่ใช่เพราะสั่ง แต่เพราะไม่จำเป็นต้องรีบต่อ เรายังอยู่กับข้อที่ 14 นี้ ยังไม่ต้องจบ ยังไม่ต้องปิด แค่ค่อยๆ ฟังและดูใจว่าในขณะนี้ชีวิตยังเดินไป และใจกำลังวิ่งนำหรือกำลังเดินไปพร้อมกับมันอย่างพอดี และไม่เร่ง ถ้าคุณสังเกตต่อไปอีก จะแหล อิ่มเห็นว่าการเร่งมักแฝงอยู่ในความคาดหวัง คาดหวังให้เข้าใจเร็ว คาดหวังให้ดีขึ้น และคาดหวังให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ความคาดหวังเหล่านี้ไม่ได้ผิด แต่เมื่อใจผูกความสบายไว้กับมัน การอยู่จะหายไปทันที ลองสังเกตดูตอนที่แผนไม่เป็นอย่างที่คิด ถ้าใจรีบต้าน รีบหาทางแก้ หรือรีบโทษ จะมีความตึงเกิดขึ้นทันที แต่ถ้าใจเห็นว่าตอนนี้แผนเปลี่ยน โดยไม่รีบตัดสิน ไม่รีบผลัก และไม่รีบเร่ง ใจจะยังอยู่ พุทธแท้ไม่ได้ทำให้ชีวิตไม่มีแผน แต่สอนให้เห็นว่าแผนไม่ใช่ที่ยืนของใจ ใจสามารถมีแผนโดยไม่ต้องยืนอยู่ในมัน เมื่อไม่ยืน การเปลี่ยนจะไม่พาใจให้สั่น หลายคนเข้าใจว่าถ้าไม่เร่งจะกลายเป็นคนเฉื่อย แต่ความจริงคือใจที่ไม่เร่งจะเห็นจังหวะ และจังหวะสำคัญกว่าความเร็ว ในข้อที่ 14 นี้ ถ้าคุณเริ่มเห็นว่าใจกำลังวิ่งไปข้างหน้า ก็ไม่ต้องดึงกลับ แค่รู้ว่าตอนนี้ใจกำลังไป การรู้จะทำให้ใจกลับมาเอง ไม่ใช่เพราะฝืน แต่เพราะไม่จำเป็นต้องไปต่อ เรายังอยู่กับข้อที่ 14 นี้ ยังไม่ต้องสลบ ยังไม่ต้องปิด แค่ค่อยๆ ฟังและดูใจไป ว่าในขณะนี้ความคาดหวังกำลังดึงใจไป หรือใจกำลังยืนอยู่กับสิ่งที่ทำอย่างเรียบง่าย และไม่เร่ง ถ้าคุณฟังต่อไป โดยไม่พยายามทำให้ใจช้าลง จะเริ่มเห็นว่าการไม่เร่งไม่ได้หมายความว่าต้องทำอะไรให้ช้ากว่าคนอื่น แต่มันหมายถึงการไม่บีบใจขณะทำสิ่งนั้น คุณอาจยังเดินเร็ว ยังทำหลายอย่าง และยังรับผิดชอบมาก แต่ข้างในไม่ถูกดึง ไม่ถูกไล่ และไม่ถูกกด ลองสังเกตดู ตอนที่คุณทำอะไรด้วยความรีบ แม้งานจะเสร็จ แต่ใจจะยังไม่ถึง เหมือนเดินผ่านโดยไม่ได้อยู่หมานเนา แต่ถ้าเรื่องเดียวกัน ใจไม่เร่ง แม้จะใช้เวลาเท่าเดิม ความรู้สึกจะต่างออกไป จะมีความนิ่ง บางๆซ่อนอยู่ระหว่างการเคลื่อนไหว พุทธแท้ไม่ได้แยกความสงบออกจากการทำงานแต่ชวนให้เห็นว่าความสงบเกิดได้ขณะกำลังทำ ถ้าใจ ไม่ถูกผลักไปข้างหน้าการอยู่จึงไม่ใช่จุดหมายแต่มันคือวิธีเดิน เดินโดยไม่เร่ง เดินโดยไม่หนี และเดินโดยไม่กดในข้อที่14นี้ถ้าคุณเริ่มเห็นว่าใจเผลอเร่งตัวเอง แม้ในเรื่องเล็กก็ไม่ต้องแก้แค่รู้ว่าตอนนี้ มีแรงเร่งอยู่การรู้จะทำให้แรงค่อยๆเบาลงไม่ใช่เพราะคุณตั้งใจผ่อนแต่เพราะใจ ไม่จำเป็นต้องเร่งต่อเรายังอยู่กับข้อที่14นี้ยังไม่ต้องจบ ยังไม่ต้องปิดแค่ค่อยๆฟัง และดูใจว่าในขณะนี้ ชีวิตยังคงเคลื่อนไหว และใจกำลังวิ่งนำหรือกำลังอยู่ไปพร้อมกับทุกก้าวอย่างพอดีและอย่างไม่เร่ง ถ้าคุณอยู่กับการฟังตรงนี้โดยไม่พยายามทำให้ทุกอย่างช้าลงจะเริ่มเห็นว่าการไม่เร่งไม่ใช่การขัดจังหวะชีวิตแต่มันคือการไม่แทรกความกังวลเข้าไปในทุกก้าวชีวิตยังมีจังหวะของมัน บางช่วงเร็วบางช่วงช้าแต่ใจไม่จำเป็นต้องเร่งตามทุกจังหวะลองสังเกตดูตอนที่คุณกำลังทำหลายอย่างถ้าใจ ยังอยู่กับสิ่งที่ทำไม่เผลอไปคิดถึงสิ่งถัดไปแม้จะยุ่งใจก็ไม่แตกแต่ถ้าใจ อยู่ข้างหน้าเสมอ แม้จะทำเรื่องเดียวก็จะรู้สึกไม่พอพุทธแท้ ไม่ได้สอนให้ใจเลือกจังหวะที่สบายแต่สอนให้เห็นว่าใจ ไม่จำเป็นต้องไหลไปตามความรีบเมื่อไม่ไหล ความรีบจะไม่ครอบและเมื่อไม่ครอบการอยู่จะเกิดขึ้นเอง ในข้อที่14นี้ถ้าคุณเริ่มเห็นว่าใจ อยากให้ทุกอย่างผ่านไปเร็วๆก็ไม่ต้องห้ามแค่รู้ว่าตอนนี้ใจ กำลังอยากให้ผ่านการรู้จะทำให้ความอยากไม่กลายเป็นแรงเร่งและเมื่อไม่เร่งใจ จะอยู่กับสิ่งตรงหน้าได้เต็มขึ้น เรายังอยู่กับข้อที่14นี้ยังไม่ต้องสรุปยังไม่ต้องปิดแค่ค่อยๆฟัง และดูใจไปว่าในขณะนี้ชีวิตกำลังเคลื่อนและใจ กำลังเร่งหรือกำลังอยู่ไปพร้อมกับการเคลื่อนไหวนั้นอย่างอ่อนโยนและไม่รีบถ้าคุณฟังต่อไป โดยไม่พยายามจับความรู้สึกไว้ จะเริ่มเห็นว่าการไม่เร่ง ไม่ได้ทำให้ช่วงเวลายาวขึ้น แต่มันทำให้ ช่วงเวลานั้นมีเนื้ออยู่จริง หลายคนรู้สึกว่า วันหนึ่งผ่านไปเร็ว ทั้งที่ทำมามาก ไม่ใช่เพราะเวลาเร่ง แต่เพราะใจ วิ่งนำตลอดวัน พอถึงตอนเย็น ใจ จึงรู้สึกว่า ไม่ได้อยู่กับอะไรเลย ลองสังเกตดูช่วงที่คน หยุดเร่ง แม้เพียงเล็กน้อย เช่น ฟังใครสักคนจนจบ ทำงานทีละอย่าง หรือเดินโดยไม่คิดถึงปลายทาง ช่วงนั้น เวลา จะไม่หายไป ไม่ใช่เพราะมันช้าลง แต่เพราะใจ อยู่กับมัน พุทธแท้ไม่ได้สอนให้เรายืดเวลา แต่สอนให้เห็นว่า เมื่อใจอยู่ เวลาจะไม่ถูกกลืน การอยู่ ในความหมายนี้ ไม่ต้องสงบ ไม่ต้องพิเศษ แค่ไม่เร่ง ไม่หนีและไม่ผลัก ถ้าคุณเริ่มเห็นว่า ช่วงไหนที่ใจ ไม่เร่ง ช่วงนั้น แม้จะธรรมดา แต่ จะจำได้ เพราะใจ อยู่จริง ในข้อที่ 14 นี้ ไม่ต้องพยายามทำทุกขณะให้มีค่า แค่ดูว่าตอนนี้ใจ กำลังอยู่ หรือกำลังรีบผ่าน การรู้จะทำให้การผ่านช้าลงเอง ไม่ใช่เพราะคุณ ตั้งใจอยู่ แต่เพราะใจไม่หนีไปข้างหน้า เรายังอยู่กับข้อที่ 14 นี้ ยังไม่ต้องจบ ยังไม่ต้องปิด แค่ค่อยๆ ฟังและดูใจว่าในขณะนี้ ชีวิตกำลังดำเนินไป และใจ กำลังเร่งให้ผ่าน หรือกำลังอยู่กับช่วงเวลานั้น อย่างเรียบง่าย และไม่เร่ง ถ้าคุณอยู่กับการฟังตรงนี้ โดยไม่รีบเอาไปใช้ จะเริ่มเห็นว่าการไม่เร่ง ไม่ใช่ทักษะใหม่ แต่เป็นการหยุดทำสิ่งเดิม สิ่งเดิมที่ใจ ทำจนชิน คือการผลักให้ช่วงเวลาถัดไป มาถึงเร็วๆ พอผลักบ่อย ใจ จะไม่อยู่กับอะไรนาน แม้จะอยู่ตรงนั้น แต่ใจ ก็ไปแล้ว ลองสังเกตดู ตอนที่คุณ กำลังรออะไรบางอย่าง ถ้าใจ เร่งให้ถึงเวลา ช่วงรอจะอึดอัด แต่ถ้าใจ ไม่รีบ แค่รู้ว่า ตอนนี้กำลังรอ ช่วงรอจะไม่กดใจ นี่แสดงให้เห็นว่า สิ่งที่กดไม่ใช่การรอ แต่คือการอยากให้มันจบ พุทธแท้ไม่ได้ทำให้ใจติดอยู่กับปัจจุบัน แต่ทำให้เห็นว่า ใจไม่จำเป็นต้องหนีปัจจุบัน เมื่อไม่หนี การอยู่จะเกิดขึ้นเอง ไม่ต้องตั้งใจ ไม่ต้องพยายาม และไม่ต้องสร้างบรรยากาศ แค่หยุดผลัก หยุดเร่ง และหยุดไล่ ในข้อที่ 14 นี้ ถ้าคุณเริ่มเห็นว่า ใจรีบแม้ในช่วงพักก็ไม่ต้องแก้ แค่รู้ว่า ตอนนี้ใจกำลังไม่ยอมพัก การรู้จะทำให้การพักเกิดขึ้นเอง ไม่ใช่เพราะคุณสั่งให้พัก แต่เพราะใจไม่จำเป็นต้องเร่งต่อ เรายังอยู่กับข้อที่ 14 นี้ ยังไม่ต้องสรุป ยังไม่ต้องปิด แค่ค่อยๆ ฟังและดูใจไป ว่าในขณะนี้ ชีวิตกำลังดำเนิน และใจกำลังผลักหรือกำลังอยู่กับทุกช่วง อย่างพอดีและไม่เร่ง และตอนนี้ไม่จำเป็นต้องพยายามอยู่ให้ได้ สิ่งที่ได้ฟังมาไม่ใช่เพื่อให้คุณทำชีวิตให้ช้าลง หรือเปลี่ยนจังหวะของใคร แค่เพื่อให้เห็นว่า ใจไม่จำเป็นต้องเร่งตามทุกอย่าง จากตรงนี้ปล่อยให้ชีวิตเดินไปตามจังหวะของมัน และปล่อยให้ใจอยู่ไปพร้อมกัน โดยไม่ไล่ โดยไม่ผลัก และโดยไม่รีบ แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับช่วงเวลานี้